คุณผู้ชมครับข่าวนี้เนี่ยขอให้คุณผู้ชมฟังจนจบนะครับโดยเฉพาะช่วงที่เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ค่ะ
มันจะกลายเป็นคนละเรื่องเลยคือคดีพลิกไปเลยครับคุณผู้ชม เริ่มต้นเรื่องนี้เนี่ยมาจากผู้ชายคนหนึ่งเขาทำคลิปออกมาร้องขอความเป็นธรรมในคลิปเนี่ยขออนุญาตเบลอร์นะครับแต่จะมีร่องรอยบาดแผลอยู่ที่ใบหน้า
และ กด หน้าเอาหน้า ลงถูลงกับพื้น
โดยเฉพาะที่โหนกแก้มเนี่ยฮะ แล้วก็ใกล้ๆกับบริเวณปากของเขา
นี่คือการกระทำของเจ้าหน้าที่เหรอครับ
เขาพยายามอธิบายว่าเขาขอความเป็นธรรม
คุณเอาเท้าเหยียบคอผมคว่ำลงกับพื้น
เขากินเหล้าอยู่ในบ้าน แต่ตำรวจสน.
แล้วก็ลากผมไปจนบาดแผลเกิดขึ้นอย่างนี้
บางนา บุกเข้ามาในบ้านเขา จับเขาใส่กุญแจมือ เสร็จปุ๊บเอาเขาขึ้นรถไปโรงพัก
ผมขอความเป็นธรรม คุณคิดว่าคุณมียศมีอำนาจ
พอไปถึงโรงพัก รุมทำร้ายร่างกายเขาจนสะบักสะบอม
คุณจะทำกับประชาชนอย่างนี้มันไม่ได้ ได้ทำการล็อกกุญแจมือและกดหน้าเอาหน้าลงถูลงกับพื้น นี่คือการกระทำของเจ้าหน้าที่เหรอครับ คุณเอาเท้าเหยียบคอผมคว่ำลงกับพื้น แล้วก็ลากผมไปจนบาดแผลเกิดขึ้นอย่างนี้ ผมขอความเป็นธรรม คุณคิดว่าคุณมียศมีอำนาจ คุณจะทำกับประชาชนอย่างนี้มันไม่ได้
เจ้าตัวระบายความคับแค้นใจออกมาร้องขอความเป็นธรรมคือจริงๆเนื้อหาที่เขาพูดเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับอันนี้เราตัดมาบางช่วง
ค่ะ
ได้ทำการล็อกกุญแจมือและ
เขาบอกว่า คือตำรวจที่มาเนี่ยมาจากสน.
กดหน้าเอาหน้า
บางนามีทั้งหมด3 นาย
ลงถูลงกับพื้น
บุกเข้ามาในบ้านของเขาตอน3 ทุ่มของวันที่5 มกราคม
นี่คือการกระทำของเจ้า
เขายอมรับว่าเขาว่ากินเหล้า
ได้ทำการ
แต่ ตอนที่ตำรวจมาเนี่ยบอกว่ามีคนแจ้งไปว่าเขากินเหล้าจนเมาเสียงดังเลย ก็เลยจับเขาใส่กุญแจมือแล้วเอาตัวเข้าไปที่โรงพัก ตอนไปถึงที่โรงพักเนี่ยตำรวจบอกให้เขานั่งอยู่ข้างหน้าโรงพัก เขาพยายามร้องบอกว่ากุญแจมือที่ใส่เนี่ยมันแน่นมันรัดข้อมือเขาเขาเจ็บมาก ตำรวจหันมาตะคอกกลับ แล้วบอกว่าถ้าให้ปลดกุญแจมือเดี๋ยวก็จะหนีอะสิ หลังจากนั้นตำรวจก็เริ่มทำร้ายร่างกายเขาสารพัด ฉุดกระชากลากดึงเข้าไปกับพื้นเอาเข่ากดที่คอเอาหน้าเข้าไปกระแทกกับพื้น ซึ่งเขาพยายามบอกว่าในเหตุการณ์นี้ พ่อของเขาอยู่ด้วย
ค่ะ
และพ่อเขาก็ได้ถ่ายคลิปไว้ด้วยแต่ตำรวจ ไปปัดมือถือของพ่อเขาจนคลิปเนี่ยมันออกมาได้ไม่สมบูรณ์ แล้วแถมยังเอาเขาไปขังอีกหนึ่งคืนโดยไม่แจ้งข้อกล่าวหา เขายืนยันว่าเขาไม่เคยมีปัญหากับตำรวจมาก่อนเลย ทำไมตำรวจต้องทำกับเขาขนาดนี้ นักข่าวของเราก็ไปคุยกับเจ้าตัวคนร้องเรียนคุณอิสราครับ
ลงจากรถมาเขาให้ผมนั่งสงบสติอารมณ์แต่กุญแจมือเขารัดแน่น
อืม
ผมเลยลุกขึ้นเขาก็เลยจับผมลากผมกลับมาเขาบอกผมว่าผม ไม่มีสติเขาก็เลยสั่งขังผมผมถามว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทำแบบนี้ได้เหรอครับ
ณตอนที่เขามาจับเราที่บ้านเขาได้แจ้งสิทธิ์ไหมหรือว่าแจ้งข้อหาที่เขาดำเนินการพันธนาการเราเขาได้แจ้ง
ไม่ได้แจ้งครับผมอยากจะขอความเป็นธรรม ตำรวจไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกคนอย่างนี้ล่าสุดมาข่มขู่แม่ผมว่าให้ผมลบคลิปแต่ผมไม่ลบเพราะว่าผมอยากให้สังคมรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้มันเป็นความจริงความจริงมันเป็นอย่างนี้ บ้านเมืองเป็นอย่างนี้คนจนต้องติดคุก
โอ้โห คือคุณผู้ชมครับพอฟังแบบนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่างานเข้าตำรวจสน.บางนา
ค่ะ
และเพื่อความเป็นธรรมครับคุณผู้ชมเราก็ไปคุยกับผู้กำกับสน.บางนาพันตำรวจเอกมนเสกตระกูลพาณิชย์ ท่านผู้กำกับครับเขาร้องมาอย่างนี้นี่คือภาพของข้างหน้าห้องปฏิบัติการสายตรวจ ท่านผู้กำกับบอกว่านักข่าว มาดูกล้องวงจรปิดกันอ่ะคุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันนะฮะกล้องวงจรปิด พอเอาตัวมาถึงที่สน.
อ้าว อ้าว
เขาเอาหัวไปโขก
ค่ะ
กับกระจก
เนี่ย
โขกไปโขกโขกไม่หยุดเลยครับ แล้วตำรวจเข้ามา
อ้าว ตำรวจเป็นคนห้ามด้วย
หยุดเถอะหยุดอย่าทำร้ายตัวเองหยุด
อ๋อ
หยุด โขก โขกอีกโขก เอาหัวตัวเองไปโขกกระจกตูนแต่ทีนี้อย่างนี้
อื ม
มันจะมีช่วงหนึ่งคือพอตำรวจเนี่ยอันนี้ตอนนี้ สองทุ่ม 42นะครับเขาเอาหัวโขกกับกระจก
ค่ะ
ตำรวจพยายามห้ามเสร็จปุ๊บพอห้ามเนี่ยเขาดิ้นละ มันจะต่อเนื่องไปที่อีกภาพหนึ่งซึ่งภาพนี้ก็อาจจะคล้ายกับสิ่งที่เขาพูด ก็คือตำรวจเนี่ยพยายามจะดึงตัวเขาไว้ แล้วเขาล้มลงแล้วกด
อืม
มันมีช่วงนี้จริง
อืมค่ะ
ตามที่เขาพูดจริง นี่ฮะแล้วกด แล้วตำรวจเหมือนมาลุมมาตุ้มเลย กดเขา ตำรวจอธิบายว่า คือตอนนั้นเนี่ยเขาเมาไม่ได้สติเลยเขาพยายามทำร้ายตัวเองสารพัดคือไม่ใช่แค่เอาหัวโขกพื้นแล้วเอาหัวโขกกระจก แต่เขามีมีดพยายามจะเอามีดกรีดตัวเองด้วย ตำรวจเนี่ยก็เลยต้องใช้ยุทธวิธีแบบที่เห็นนั่นแหละคือตำรวจก็ไปหลายนายและก็มีการพยายามจับเขาไว้จริงๆอย่างที่เห็นในภาพ แล้วคำถามคืออ้าวแล้วใครล่ะที่เป็นคนแจ้งตำรวจให้ไปควบคุมตัว พ่อของเขาเอง
อืม
คุณพ่อคือคนเสื้อสีน้ำเงินครับ
ค่ะ
คือเนื่องจากอันนี้มาฟังมุมพ่อ พ่อบอกว่าพ่อเองนี่แหละที่ไปแจ้งตำรวจ เพราะพอเขาเมาพวกเขาเกิดอาการคลุ้มคลั่งครับพอคลุ้มคลั่งแล้วเขาเอามีดมากรีดข้อมือตัวเองกรีดเท้าตัวเองกรีดตามเนื้อตามตัวเหมือนพยายามจะฆ่าตัวตาย ที่บ้านไม่รู้จะทำอย่างไรจึงแจ้งสน.บางนาให้ตำรวจมาช่วยหน่อย
ขนาดวันนั้นวันแรกที่ผมคุ้มข้างเนี่ย
อ๋อไม่ คือไม่
มันถือมีดผมเดินเข้ามาถือมีดหาผมอ่ะ
อันนี้พ่อไม่ได้ติดใจอะไรกับทางตำรวจนะ
ไม่ได้ติดใจครับผมรู้ผมเข้าใจว่าที่เจ้าที่ตำรวจไประงับเนี่ยเขาเริ่มคุ้มข้างขึ้นมา เริ่มคุ้มข้างที่จะทำงานให้เขาหยุด
คดีพลิกเลย
อืม
กลายเป็นคุณพ่อเองที่เป็นคนแจ้งและที่เขาบอกว่ามาปัดมือจนมือถือตกมือถือตกคุณพ่อไม่ใช่
อ้าว
คือลูกอะเมา
โถ
มันเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะคือก็ต้องยอมรับว่าข่าวนี้ออกไปตอนแรกเนี่ยจนถึงตอนเที่ยงเนี่ยตำรวจสน.บางนาเสียชื่อมากใช่ไหมฮะก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
แต่อ่ะนี่ก็เป็นข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งเป็นแบบนี้
เนี่ยอย่างดีว่าที่โรงพักมีวงจรปิด แล้วก็คุณพ่อก็ตรงไปตรงมาไม่ได้เข้าข้างลูกชายนะคะ
วงจรปิด แต่แหมวงจรปิดก็น่าจะชัดกว่านี้สักนิดหนึ่งนะ <laughs> นี่เราต้องซูมแล้วซูมอีกเลยนะ